อ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ krusunny TV มาแล้วนะคะ วันนี้มาในคอนเทนต์สามเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ทำออนไลน์ให้สำเร็จนะคะ อ่ามาแล้วนะคะตะกี้ครูนูไลฟ์ไปแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยววันเจอแล้วนะคะ มาเจอตัวเองแล้วตะกี้หายังไงก็ไม่เจอแต่ก็ยังไลฟ์ต่อนะคะ เพราะว่าไม่ได้เช็คเช็คหาตัวเองก็ไม่เจอนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ วันนี้มาในวันพฤหัสหรือว่าวันพุธเอ่ยสีเขียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราออกมาแชร์ออกมาแบ่งปันความรู้ อย่าลืมที่จะสนับสนุนตัวเราเองด้วย เป็นกองหนุนให้กับตัวเองดีที่สุดค่ะ <laughs> ขั้นแรกเราต้องสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ แชร์เองก่อนนะคะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วก็แบ่งปันความรู้ดีๆออกไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่ต้องการเคล็ดลับนะคะ ในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ครูนูบอกได้เลยนะคะ ว่าสามารถนำไปใช้นะคะ ครูนูเองก็เรียนรู้ฝึกฝนและก็นำไปใช้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราเองเป็นคนหนึ่งนะคะ เชื่อเลยค่ะว่าคนอีกเยอะแยะมากมายนะคะกำลังปรารถนาต้องการขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ให้อ่ามันทำให้เรารู้สึกว่าฉันอยากขึ้นมาทำออนไลน์นะคะ เพราะมีใครหลายๆคนอาจจะไม่อยากที่จะขึ้นมาทำออนไลน์ เพราะอาจจะยังมีความกลัวยังมีความไม่กล้านะคะ ฉะนั้นถ้าติดตามครูนูแล้วนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่กล้าและมั่นใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าครูนูก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เป็นซุปตาออนไลน์แล้วนะคะ ใครบอกบอกตัวเองนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องรอให้ใครมาสวมมงให้คุณนะคะ คุณสวมให้กับตัวคุณเองเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูนูเข้าเรื่องเลยนะคะ โอ้ตะกี้นะคะ อุตส่าห์ชมตัวเองนะคะ ว่าสวย ความสวยแบบชัดมากก็เลยแบบเด้งหายไปเลย <laughs> สิ่งแรกเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ เคล็ดลับแรกเลยค่ะ ที่ทำไมคนหลายๆคนนะคะ ขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์ เพราะเขารู้ว่าหน้าของเขาเนี่ย แล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยค่ะ มันเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่สุดเลยนะคะ ถ้าวันนี้เรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นคนธรรมดาทั่วไปเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ อย่างครูนูนะคะ และก็ทุกคนที่ขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์ เขารู้ว่าการที่เขาเอาหน้าเขาและก็เอาชื่อของเขาเนี่ยขึ้นมาให้คนจดจำนั้นนะคะ มันคือสินทรัพย์และมูลค่า ที่แบบคือสูงที่สุดอะในยุคนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณยังไม่เอาชื่อของคุณไม่เอาหน้าของคุณขึ้นมาให้คนจดจำนะคะ ยุคต่อไปในอนาคตนะคะ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะชีวิตหรือว่าอนาคตฉันมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ฉะนั้นแล้วจงเอาหน้าสวยๆของคุณหน้าหล่อๆของคุณนะคะ ชื่อเท่ๆชื่อดีๆของคุณชื่อมงคลของคุณขึ้นมาให้คนจดจำค่ะ และวันนี้นะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะฉันจะทำให้คนจดจำคนให้คนรู้จักฉันได้ยังไงนะคะ คุณก็แค่ขึ้นมาบ่อยๆ เอาหน้าของคุณเนี่ยขึ้นมาเสนอมากระแทกกล้องบ่อยที่สุดค่ะ เพราะเขาเห็นคุณบ่อยๆนะคะ เหมือนดารายุคก่อนๆที่เราติดละครนะคะ คือไม่ได้ดูละครตั้งแต่เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์สองปีกว่าไม่ไม่ดูละครเลยนะคะ ไม่รู้จักดาราแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเป็นดารารุ่นก่อนๆเราก็รู้จักเนาะ เพราะว่าเห็นไหมถ้าเราได้เสพอะไรบ่อยๆ เราก็จะรู้จักเขาจะจดจำเขาได้นะคะ อย่างเมื่อก่อน เราจดจำดารารุ่นเก่าได้นะคะ อย่างอ้ำพัชราภาอะไรนี่เขาเป็นซุปตาเนาะ เราก็จำเขาได้ นั่นแหละ เพราะว่าฉะนั้นวันนี้คุณอยากจะมาทำการตลาดออนไลน์อ่ะ คุณก็แค่เอาหน้าของคุณให้ขึ้นมาบ่อยๆ เอาชื่อของคุณนะพูดถึงตัวเองบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้คนจดจำคุณได้ และคุณจะสามารถทำการตลาดออนไลน์ได้อย่างราบรื่นรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ และก็สิ่งที่สองเลยนะคะ วันนี้ คุณจะต้องย้ายความสำเร็จของคุณนะคะ เข้ามาอยู่ในเพจ Facebook ได้แล้วค่ะ หลายคนนะคะ ครูนูเชื่อว่าคุณน่ะเล่นเฟซกันอยู่แล้วนะคะ เล่น Facebook และก็สร้างตัวตนใน Facebook หรือแม้กระทั่งขายสินค้าใน Facebook นะคะ รู้หรือเปล่าว่า Facebook นะคะ มันทำให้คนติดตามคุณได้เยอะที่สุดก็ ห้าพัน แต่มันมันเหมือนกับว่า Facebook นั่นนะเป็นขาจรนะคะ คือไม่ได้เป็นแฟนคลับ หรือว่าไม่ได้เป็นแฟนประจำของคุณ ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของคุณว่างั้นเถอะนะคะ การที่เราอยากจะมี เอฟ ซี อยากจะมีแฟนคลับ เราจะต้องมาทำธุรกิจบนเพจ Facebook ค่ะ เพราะว่าเพจ Facebook นั้นนะคะ มีคนติดตามเราเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่จำกัดจำนวนเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ คุณจะต้องย้ายความสำเร็จของคุณขึ้นมาอยู่บนเพจ Facebook เดี๋ยวบัด เอ่อ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวบัดนี้ <laughs> โดยด่วนเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สามเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนี่ก็คือคุณจะต้องลงทุนนะคะ กับเครื่องมือที่จะทำให้คุณเปิดธุรกิจได้ก็คือมือถือนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณมีมือถือดีๆสักเครื่องนึง ถ่ายคลิปออกมาสวย ไลฟ์ออกมาสวยนะคะ แล้วก็โพสต์ภาพสวยๆนะคะ มันก็จะทำให้ผู้คนเข้าถึงคุณได้นะคะ ทำให้คนเขาอยากจะดูนะคะ เขา เขาอยากจะ มาแบบดูคุณว่าเอ๊ะทำไมภาพสวยจังภาพสินค้าสวยจังอะไรแบบนี้นะคะมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะมือถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในยุคนี้ถ้าเราแบบบางคนอาจจะ อยากทำการตลาดออนไลน์แต่มือถือก็ยังแบบกล้องไม่ค่อยชัดนะคะหรือว่าความจำก็น้อยอะไรแบบนี้นะคะเราควรที่จะลงทุนกับมือถือค่ะเพราะว่าถ้ามือถือของเราถ่ายภาพสวยนะคะกล้องชัดอะไรแบบนี้และความจำเยอะยิ่งดีค่ะเพราะว่าเราจะต้องถ่ายคลิปอัดคลิปวิดีโอนะคะต้องใช้ความจำโทรศัพท์ที่ดีมากเลยนะคะฉะนั้นวันนี้ลงทุนกับเครื่องมือในการทำให้คุณสำเร็จก็คือมือถือของคุณให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็สิ่งที่สามสิ่งที่สี่แล้วนะคะคืออย่าดูถูกความรู้ในตัวคุณค่ะเพราะว่าความรู้ในตัวคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะใครหลายๆคนอยากที่จะแบบ สำเร็จนะคะ ในการตลาดออนไลน์แต่ลืมความรู้ในตัวเองค่ะคือลืมความสามารถลืมความเชี่ยวชาญในตัวเองนะคะฉะนั้นวันนี้รู้ไว้เลยว่าคุณอาจจะเก่งอะไรอยู่คุณอาจจะถนัดอะไรอยู่นะคะเริ่มจากสิ่งที่มีในตัวคุณนั่นแหละค่ะรู้หรือเปล่าว่าถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่เรามีอยู่นะคะให้สำเร็จได้จากสิ่งที่เราถนัดจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบยังไม่สำเร็จเลยเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรสำเร็จได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วอย่ามองข้ามนะคะความรู้ในตัวคุณเด็ดขาดเลยนะคะมันจะทำให้คุณนะคะเป็นที่จดจำและ สามารถช่วยเหลือผู้คนได้อย่างแน่นอนค่ะความรู้ในตัวคุณเป็นสิ่งที่สำคัญและยอดเยี่ยมที่สุดนะคะจงภาคภูมิใจในตัวเองให้ได้ก่อนและคุณถึงจะสามารถทำอย่างอื่นให้สำเร็จได้นะคะฉะนั้นสี่สิ่งนี้นะคะเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่คุณจะสามารถทำการตลาดออนไลน์ให้สำเร็จนะคะเดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยนะคะหนึ่งเลยนะคะคุณต้องรู้เลยนะคะว่าหน้าของคุณกับชื่อของคุณนะคะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดค่ะแล้วจะทำยังไงให้ชื่อของคุณและหน้าของคุณนะคะมีมูลค่ามากที่สุดคุณต้องออกมาบ่อยๆออกมาให้คุณค่าให้เขาจดจำชื่อคุณได้ว่ามาฟังครูนูแล้วนะคะได้รับความรู้อะไรนะคะมาฟังครูนูแล้วรู้เลยว่าครูนูหน้าตาแบบนี้ท่าทางแบบนี้นะคะนี่แหละมันจะทำให้เราสามารถทำการตลาดอะไรก็ทำได้ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะที่สำคัญอย่าลืมทำแบบสม่ำเสมอทำแบบต่อเนื่องทำยาวนานนะคะและสิ่งที่สองเลยวันนี้นะคะคุณจะต้องทำเพจของคุณย้ายความสำเร็จของคุณนะคะมาอยู่ที่ เพจ Facebook ค่ะ เพราะว่าอะไรการที่เรานั้นนะคะ คิดว่าเราอยู่ใน Facebook ของเราอ่ะอาจจะสำเร็จได้นะคะ แต่ Facebook ของเรานั้นมันเป็นเหมือนแบบธุรกิจเล็กๆอ่ะเหมือนกับถ้าถ้าเทียบกันแล้วก็เป็นเหมือนการตลาดนะคะ สวัสดีค่ะครูโอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนาะอย่างวันนี้นะคะ เราอยากสำเร็จอ่ะเราจะต้องย้ายความสำเร็จจากเฟซส่วนตัวมาไว้ที่เพจ Facebook เพราะว่าเพจ Facebook นั้นนะคะ คนสามารถติดตามเราได้แบบไร้ขีดจำกัดค่ะ ไม่ได้จำกัดแค่ ห้าพัน คนเหมือน Facebook นะคะ Facebook อ่ะถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเป็นตลาดไม่ได้มีลูกค้าประจำอาจจะเป็นขาจรนะคะ หรือว่าไม่มี เอฟ ซี อย่างแท้จริง ฉะนั้นถ้าเราอยากให้ลูกค้าประจำเราใน Facebook เข้ามาติดตามเรา เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองย้ายความสำเร็จของเรามาไว้ที่เพจ Facebook ค่ะ และสิ่งที่สาม สามแต่นี่เป็นสอง สิ่งที่สามนะคะ ก็คือวันนี้เราจะต้องลงทุนนะคะ ในเครื่องมือธุรกิจของเราที่สำคัญในยุคนี้ก็คือมือถือนั่นเองค่ะ มือถือนะคะ ดีๆสักเครื่องนึงเนาะ เอาไว้ถ่ายคลิป เอาไว้ทำไลฟ์นะคะ เอาไว้ถ่ายภาพสวยๆนะคะ เพราะวันนี้หลายคนอาจอยากมาทำการตลาดออนไลน์ แต่มือถือเวลาที่ถ่ายรูปแล้วรูปอาจจะไม่สวย เวลาทำคลิปแล้วก็ภาพไม่ชัดอะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่าการที่เราลงทุนมือถือดีๆสักเครื่องนึงจะสามารถทำให้เราทำการตลาดได้แบบสำเร็จนะคะ เพราะว่าภาพสวยคลิปสวยวิดีโอสวยนะคะ คนก็อยากจะมาดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมทำภาพสวยจังทำไมแบบ ดูดีจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามือถือถ่ายภาพไม่ชัดนะคะ เราก็จะไม่สามารถทำให้คนอื่นแบบเห็นว่าการตลาดของเรานี่มันอาจจะดูแบบมัวๆนะคะ <laughs> ภาพมือถือหลายคนกล้องจะไม่ค่อยชัดนะคะ แต่บางคนอาจจะมีกล้องดีแล้วแต่จง พาพาให้ทำให้คุณอ่ะเช็ดมือถือด้วยเช็ดกล้องด้วยนะคะ กล้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมเลยว่ามือถือเป็นเครื่องมือธุรกิจที่ควรลงทุนอีกสิ่งหนึ่งค่ะ และสิ่งที่สี่เลยนะคะ คือความรู้ในตัวเรานั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าความรู้ในตัวเรานั้นนะคะ เป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามค่ะ ถ้าวันนี้เราอ่ะลืมความรู้ในตัวเราแล้วไปลงทุนทำอย่างอื่น ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้เลยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าในตัวเรานั้นมีอะไรดีบ้างนะคะ ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราถนัด จากสิ่งที่เราชอบแล้วสำเร็จ เราไปทำอะไรอย่างอื่นก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณทำการตลาดสำเร็จ ก็คือความรู้ในตัวคุณนั่นเอง อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเยอะแยะนะคะ ขอให้กลับมาอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเก่งอะไรเราถนัดอะไรนะคะ อย่างครูโอก็เก่งการทำน้ำดื่มค็อกเทลอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณถนัดอะไร คุณนำสิ่งนั้นมาทำการตลาดก่อนเลยค่ะ เพราะถ้าวันนี้เรารักและภูมิใจในตัวเอง เราจะสามารถทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาทักทายกันนะคะ และก็ทั้งชมย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เราจงเรียนรู้ลงมือทำฝึกฝนตัวเอง ให้แบบสม่ำเสมอจนเชี่ยวชาญนั่นแหละนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเชี่ยวชาญและสำเร็จยิ่งใหญ่วันไหนนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะไม่ล้มเลิกและเราทำจนเราสำเร็จนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูเชื่อค่ะว่ายังมีใครหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่มีเพจนะคะ ยังไม่มีธุรกิจบนออนไลน์นะคะ ครูนูรับเปิดเพจนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าฉันจะเปิดเพจอะไรดี ฉันจะขายอะไรดี ฉันจะทำหน้าปกยังไง ฉันจะทำอ่าโปรไฟล์เพจแบบไหนนะคะ ครูนูอ่ายินดีนะคะ ให้คำปรึกษาหนึ่งเดือนนะคะ และก็สร้างเพจให้กับคุณด้วยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาหาครูนูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ